สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือนางรากสดเทวีนะคะ อยู่ในตับนางสงกรานต์ค่ะ ธิดาทั้งเจ็ด นี้นะคะ วันนี้จะพามาดูค่ะ นางรากสดเทวี สวยมากๆเลยค่ะ ดูกันแบบชัดๆเลยนะคะ ใบยาวเรียวสวยค่ะ แล้วก็อีกใบนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังแทงหน่อใหม่ แทงหลอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นางรากสดเทวีค่ะ ต้นนี้คือหนุมานเข้าเฝ้านะคะ ตัวนี้ก็แตกกอแล้ว เริ่มจะโตแล้ว นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่ง เพิ่งจะเห็นโผล่ใบขึ้นมานิดหนึ่งเนี่ยค่ะ ดินปลูกที่เราใช้ผสมปลูกบอนสีก็คือเราจะใช้ใบก้ามปูแล้วก็มีถ่านแล้วก็เป็นดินปลูกทั่วไปพวกแล้วก็มี กาบมะพร้าวแบบละเอียดนะคะ ที่เรานำผสมผสมกันแล้วเราก็ใช้ปลูกแล้วเราก็จะปิดหน้าด้วย เนี่ยค่ะ กาบมะพร้าวแบบหยาบนะคะ เพื่อคุมความชื้นให้เขาค่ะ เป็นไงบ้างคะ สีสวยไหมคะหนุมานเข้าเฝ้าของเราค่ะ ต้นนี้คือลูกไม้เมล็ดนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ใบเริ่มแก่แล้วเป็นใบเก่านะคะ อันนี้โดนฝนมากค่ะ ใบช้ำไปเลย นี่นะคะ ส่วนใบนี้โดนแดดเผาไหม้ แหว่งไปเลยค่ะ กำลังแทงหลอดใหม่สวยเลยนี่ค่ะ สีสันสวยงามเลยนะคะเนี่ย ดูค่ะใบเขา ออกจะสีเปลือกๆนิดนึง เหมือนเหมือนภาพวาดเลยค่ะ สวยค่ะ ต้นนี้คือหลวงราชเสน่หานะคะ นี่ค่ะ ใบเริ่มจะกัดสีแล้วนะคะ จากที่ตอนแรกที่ใบเขายัง ไม่เป็นโทนนี้นะคะ อันนี้เลี้ยงนอกตู้นะคะ เลี้ยง กลางแดดค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าเลี้ยงแดดจัดเกินใบเขาจะไหม้ค่ะ ก็เลยเอามาไว้แบบร่มลำไรหน่อย ก็คือโดนแดดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สวยไหมคะ หลวงราชเสน่หาของเราค่ะ ต้นนี้คือพรพระร่วงนะคะ ดูค่ะใบเริ่มกัดสีแล้วนะคะ มีแต้มๆมาแล้วค่ะ สวยมากๆ ตัวนี้ก็คือสีเข้ม ใครชอบสาย dark หน่อยนี่คือ เลี้ยงได้เลยนะคะ ใบใบสวยใบหนา นี่ค่ะ เริ่มกัดสีแล้ว ใบเริ่มแบบมีความเปลี่ยนแปลงแล้ว ตัวนี้โดนหนอนแทะไปค่ะ ใบหาย ใบแหว่งไปนิดนึง ช่วงนี้ต้องระวังค่ะ จะเป็นหนอนมาแทะค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังออกหลอดใหม่แทงขึ้นมาแล้ว กับพรพระร่วงนะคะ สาย dark สายดำนี่คือหามาปลูกได้เลยนะคะ สาย dark ต้องมาเจอต้นนี้อีกต้นค่ะ อันนี้คือราหูอมจันทร์นะคะ เข้มสวยมากค่ะ นี่นะคะ ดูก้านเขาแบบดำเลยนะคะ สาย dark สายเข้มต้องมีเก็บนะคะ ราหูอมจันทร์ค่ะ ต้นนี้คือลูกไม้ขาวนะคะ ใบสีขาวสวยมากๆ นี่ค่ะ มีแต้มสีแดงๆสวยมากเลยค่ะ อันนี้เริ่มโตแล้ว เดี๋ยวต้องมาเปลี่ยนกระถางให้เขา ช่วงนี้ก็ทยอยทยอยเปลี่ยนกระถางให้กับบอนสีค่ะ อีกตัวที่ชอบนะคะ ตัวนี้ก็คือปีกกินนารีค่ะ ปีกกินนารีของเราตอนนี้ สวยมาก นี่ค่ะ ใบสวย ยาวเรียว นี่ค่ะ ตอนนี้เริ่มขยาย ที่นี่จะปลูกนอกตู้นะคะ แล้วก็จะขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนะคะ จะไม่ได้ผ่าหัวค่ะ บอนสีทุกชนิดเลยเราจะแยกหน่อเอาค่ะ นี่ค่ะ ใบสวยมาก ปีกกินนารีค่ะ ต้นนี้คือลูกไม้นะคะ โอ้ดูสีแบบเห็นสีแล้วใจละลายเลยค่ะ คือสวยมาก นี่นะคะ สีสวยจริงๆค่ะ เส้นสายลายชัด ลำต้นโทนเข้มค่ะ นี่ค่ะ เขาเริ่มกัดสี สีสวยค่ะ เชื่อว่าท่านไหนเห็นต้องชอบแน่นอนค่ะ กับลูกไม้ของเรา ต้นนี้คือศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทองของเรานี่ค่ะ ลายสวยมาก ช่วงนี้โดนฝนบ่อยใบเขาก็จะ เนี่ยค่ะ เป็นประมาณมันประมาณนี้ แล้วก็ใบใหม่ของเขานะคะ สวยมากเลยค่ะ ลายสวยมาตั้งแต่แบบแทงยอดแทงหน่อขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ศิลาหุ้มทองค่ะ วันนี้พามาชมบอนสีพรหมพิมานนะคะ หลังจากที่เราเอาไปวางตากแดดเนาะ แล้วเขาไหม้ไปแบบหลายใบเลยค่ะ เหลือแค่หลอดเดียว ตอนนี้ก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วค่ะนี่ค่ะ มีสามใบแล้ว แต่ว่าตรงนี้โดนเจ้าตัวหนอนกินไปค่ะ ใบหายไปเลย เนี่ยค่ะ ตอนนี้แทงใบใหม่ขึ้นมาสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็คือนางยักษ์วิชุดานะคะ หลังจากที่เราแยกกอของเขาออกนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ทั้งหมดสามกระถาง กระถางนี้โตไวหน่อยค่ะ สวยมากๆ นี่ค่ะ อีกกระถางหนึ่ง แล้วก็นี่อีกกระถางหนึ่งค่ะ ตัวนี้คือเขาแตกหน่อออกมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้แยกกระถางอีกค่ะ เดี๋ยวเราจะทำจำนวนก่อนแล้วค่อยให้เขาแบบเป็นพุ่มเป็นกอค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆ